นี่คือถอดแบบจาก AI นี่ค่ะมามัดเสร็จแล้วก็ค่อยๆมาเอาทีละสีนะคะก็มีหลายขั้นตอน
ครับ
มัดสีเหลืองแล้วก็ไปเอา แล้วเราก็สิมาเอาเป็นวง อันนี้ลายขอนไม้ค่ะ
นี่เป็นลายผ้าลายขอนไม้ที่ออกแบบโดย AI ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่เกิดจากการศึกษาวิจัยนำมาผสมผสานกับทักษะฝีมือ ภูมิปัญญาชาวบ้านจนเกิดเป็นผืนผ้าอย่างที่เห็น โดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วรารัตน์สงแป้น อาจารย์นักวิจัยจากวิทยาลัยการคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น หัวหน้าโครงการวิจัยได้กล่าวว่าผลงานที่เห็นอยู่นี้เป็นโครงการนวัตกรรมการออกแบบผ้าไหมด้วย AI เพื่อให้ได้ลายผ้าลายใหม่ที่เป็นเอกลักษณ์ โดยให้ AI ได้เรียนรู้ศึกษาลายผ้าโบราณที่มีอยู่เป็นจำนวนมาก และก็ส่งข้อมูลที่ต้องการสื่อความหมายที่เป็นเอกลักษณ์ของพื้นที่ เพื่อให้ AI ได้นำไปประมวลและก็ออกแบบลายผ้าที่เป็นลายใหม่ที่ผสมผสานลายผ้าโบราณ และสิ่งที่ต้องการสื่อความหมายที่เป็นเอกลักษณ์ที่ต้องการจนออกมาเป็นลายผ้า เพื่อนำไปทำการมัดหมี่และทอเป็นผืนผ้าออกมาอย่างที่เห็น ซึ่งขณะนี้ได้ลายผ้าออกมาแล้วทั้งหมด ห้า ลาย ที่สะท้อนความเป็นอัตลักษณ์และเอกลักษณ์ของจังหวัดขอนแก่น ผสมผสานกับลายผ้าโบราณ ซึ่งหลังจากที่นำแบบลายผ้าที่ออกแบบโดย AI ไปทำการมัดหมี่และผ่านกระบวนการทอจนเป็นผืนผ้าออกมา ปรากฏว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี มียอดสั่งจองเข้ามาอย่างต่อเนื่อง จนชาวบ้านที่เขาร่วมโครงการนั้นผลิตแทบไม่ทันครับ
แม่ก็บอกว่า จะมาฮึดทำไมของแค่เนี้ยทำไมไม่ไปฮึดเครื่องบินอ่ะของของผ้าไหมมัดหมี่แค่เนี้ยมันต้องมาฮึดหรอก
เป็นไหนหุ่นยนต์ออกแบบมาให้แล้วแม่แกะแบบแบบใดจังไหน
อ๋อ อ่าก็เอาปิ้นมาใส่กระดาษเนาะค่ะ
ครับ
แล้วบัดนี้เราก็มาเบิ่งว่าลายนี่น้อยใหญ่ส่ำใดเราก็ตีออกมาเป็นลำเป็นเกล็ดจ้ะคล้ายๆกับกับพอดกราฟ
อืม ครับครับอันอันนี้มัดมีเดี๋ยวนี้
ค่ะ อ่าค่ะมามัด
อ๋อนี่หมายถึงว่าเอาเอาแบบมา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 
ค่ะ มาแล้วก็
มาถอดแบบ
มาถอดแบบอีกทีหนึ่งหม้อ้งนี้เนี่ยยากกระโดนค่ะ
โอ ถอด คือเฮ็ดเป็นคือถอดแบบเขาเป็น
เอาการมีพื้นฐานในการมัดหมี่มาแล้วเด้ค่ะ
ครับเออครับครับก็ก็ต้องวัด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 ไอไอแบบมานี่ขนาดทอครับไอไอที่เขาสิมัดมีเล่นบ่เออคือคือว่างว่างว่างแบบมาให้มันทอนี่เลยมันเถาะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
อ๋อหลังจากหลังจากถอดแบบออกมาปาด
แบบอยู่นี่ค่ะเนี่ย
เออนี่นี่นี่จังซี่เห็นบ่นี่
อันนี้คือ AI ถอดอ่ะเขียนด้วย AI
ไอไอเฮ็ดมา
อ่ะบัดนี้เราก็ปริ้นออกใส่กระดาษ
ครับ
บัดนี้หนึ่งหนึ่งในในในหนึ่งหนึ่งช่วงนี่เราสิมัดส่ำใดมันก็คือคล้ายๆรูปสมมาตรทั้งในขาคณิตนะคะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็เอามาพอด
มันต้องพอดีเป๊ะ
พอดีค่ะต้องนับต้องนับ
เออ เออครับครับ
ขาดบ่ได้ค่ะ
ขาดบ่ได้เกินก็บ่ได้
ค่ะ คือจั่งซี้แหล้ว
อ๋อ ต้องพอดีกับหม่องนี้เลยมันเถาะ
ค่ะ คือตรงนี้คือช่วงนี้
เออเออ
อ่า ก็ยังช่วงนี้
ครับ
ก็มัดให้มันได้
อืมครับครับ
เพราะว่าแต่แต่ถ้าต่อท่อต่อไปล่ะมันสิจะเป็นแบบนี้ท่อนไปท่อนไป
อ๋อครับครับครับ
ค่ะถ่ายรูปสมมา
ครับครับอาจารย์เมื่อเทศให้มาจากแบบครับ AI ไอไอหุ่นยนต์เฮ็ดให้มาจากแบบ
อ่าหาแบบค่ะ
<laughs> หาแบบ
นั่นนี่นี่ครบหมดแล้ว
แม่ แม่แม่ถอดได้จักแบบแล้ว
ครบหมดแล้วค่ะ
อ๋อถอดได้ถอดได้ถอดได้ทั้งหาแบบแล้ว
ค่ะ
โอ้ ใจใช้เวลาโดนมาแต่ละแบบแต่ละแบบที่แม่ถอดออกมาที่มัดมีออกมาเสีย
โอ้โดนค่ะโดน
โดนเนี่ยคำว่าโดนเนี่ยเป็นปีหรือเป็นเดือนหรือเป็นมื้อ
โดนค่ะ อ๋อเป็นเดือนนี่แหละค่ะ
<laughs> เป็นเดือน มีผู้ซอยบ่
อ่ะก็ต้องเร่งใช้เวลานะคะ
มีมีพี่น้องมาซอยบ่หรือผู้หรือว่าใช้ประสบการณ์ของแม่เลย
มีค่ะ มีค่ะมีสี่คนค่ะ
อ๋อมีสี่คนในกลุ่มครับครับ
ค่ะค่ะแล้วก็
อืมครับแล้วจังเอาไปให้ตามกระบวนการการ
ค่ะ
การทอการย้อมกันหยังของเขาตามปกติ
แมนค่ะ
อ๋อครับแต่ว่าหมองยากก็คือถอดแบบออกมาแล้วมามัดมี
เอ้า แมนค่ะ
อ่ามัดมีแล้วก็ให้ให้เกิดเป็นเป็นเป็นลายตามที่ AI เขากำหนดมา
แมนค่ะ
อ๋อบ่ธรรมดาตัวเนี่ยโอ้แม่แม่อยู่บ้านไหนเนี่ย
อยู่อำเภอชนบทขอนแก่นค่ะ
อ๋ออำเภอชนบทขอนแก่น
ค่ะ
โอ้ครับครับแม่แม่เฮ็ดเป็นเฮ็ดขายจบเจือบ่หรือว่าเฮ็ดเฮ็ดเออเป็นเป็นแบบพื้นฐานมาซะก่อนเออพี่น้องเบิ่งซะก่อนหรือว่าหรือว่าเฮ็ดขายจบเจือเลยครับ
อ๋อเฮ็ดขายค่ะ
อ๋อเฮ็ดขาย
ค่ะ
อ๋อครับครับเอาเถอะ
ตอนนี้ยังมีร้านเจ้าของค่ะ มีร้านเจ้าของอยู่
อ๋อร้านนี้หยังแม่ร้านหยัง
ร้านไวยรัตน์อ่าไหมไทยค่ะอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นค่ะ
อ๋อ อ๋อครับครับไปเบิ่งได้เนาะมีหลายแบบหรืออยากจะเบิ่งแบบจากเอแบบโบราณก็มี
ค่ะมีหลายแบบทั้งแบบโบราณแล้วก็ ถ้าสมมติว่า AI เอ ไอ เพิ่นออกแบบเนี่ย
ครับ
จองมาแล้ว
โอ้แบบมัน
ค่ะ
AI ออกแบบนี่จองมาแล้วเพราะว่า
จ้า
คนบ่เคยเห็นเออเพราะว่าคอมพิวเตอร์ออกแบบมาให้เพราะเป็นหุ่นยนต์ออกแบบมาให้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอ้ครับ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 อ้าวขอบคุณหลายๆครับแม่ครับ
ค่ะ
ค่ะก็คือผลงานของโครงการของเรานะคะ ก็จะเป็นโครงงานนวัตกรรมนะคะ การออกแบบผ้าไหมด้วย AI นะคะ ซึ่งผสมผสานจากเทคโนโลยีที่มีการออกแบบด้วย AI นะคะนำไปสู่ชุมชนนะคะ ให้ออกแบบที่มีลายแปลกใหม่นะคะ ให้ AI ออกแบบให้ไม่ซ้ำแบบแล้วก็เป็นที่แรกของโลกด้วยค่ะ
อือฮึ ครับการคุยกับ AI เนี่ยเราเอาอะไรไปคุยกับเขาเพื่อให้เขาออกแบบมาให้ให้แบบที่ลายผ้าที่สวยงามให้มันกลมกลืนกับแบบโบราณแล้วก็ทันสมัยกลมกลืนกันด้วยนะครับอาจารย์ครับ
ค่ะก็เป็นเรื่องที่มีการฝึกซ้อมให้ AI นะคะรู้จักผ้าไหมโบราณนะคะเป็นผ้าไหมมัดหมี่นะคะที่เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านนะคะส่งไปให้นะคะเขาเรียกว่าการทำ pre-training ก็คือให้ AI นะคะได้เรียนรู้นะคะผ้าไหมโบราณก่อน หลังจากนั้นนะคะเราก็มีการส่งภาพนะคะหรือ keyword ที่ต้องการนะคะเข้าไปให้ generative AI นะคะ gen ภาพออกมานะคะแล้วเราก็เอา pattern นะคะที่มีการผสมผสานให้ลงตัวกับผ้าไหมมัดหมี่โบราณได้ แล้วก็ทำให้เกิดนวัตกรรมตัวนี้ค่ะ
อืมครับครับลายที่ออกมาที่ AI ออกมาตอนนี้กี่กี่แบบแล้วครับอาจารย์ครับ
ในการรับทุนนะคะสนับสนุนจาก เอ เอส ไอ ดี อีสานนะคะเราได้ต้นแบบทั้งหมด ห้า รายนะคะซึ่งเราก็มี keyword นะคะให้ AI รู้จักในเรื่องของเมืองขอนแก่นนะคะลายแรกที่ผลิตออกมานะคะเขาเรียกว่าเป็นลายขอน แก่นไม้นะคะ จริงๆเป็นขอนไม้แต่ว่าเราใส่แก่นเข้าไปเนื่องจากว่านะคะเราก็ใส่ keyword ตรงนี้เข้าไปให้ generative AI นะคะเขาก็เลยมีการ gen ภาพที่เป็นลายขวางของขอนไม้ ซึ่งมีอายุเก่าแก่มาให้เราค่ะ
อืมครับครับครับเป็นไงบ้างครับหลังหลังจากที่
ค่ะ
AI เขาออกแบบมาให้แล้วแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยไปถอดแบบไปมัดหมี่แล้วก็มีผลงานออกมาเนี่ยหลังหลังจากมีผลงานออกมาปรากฏให้เห็นแล้วอ่าได้รับการตอบรับแบบไหนยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ตอนนี้ก็มีคนสั่งจองล่วงหน้านะคะสำหรับ ไลน์ AI นะคะแล้วก็ชาวบ้านก็ดีใจมากๆ แล้วก็ทำสำเร็จนะคะ เพราะว่าเป็นลายที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ ปกติชาวบ้านจะทำลายโบราณซ้ำๆ ซึ่งก็จะไม่ทันสมัยนะคะ ไม่ตอบโจทย์ลูกค้า แล้วอาจจะทำให้วัฒนธรรมเลือนหายไป แต่ตัวนี้เราก็ได้ผสมผสานให้ชาวบ้านได้คิดลายใหม่ๆ ว่ามีคนออกแบบ มีคนสนใจลายผ้าไหมนะคะ แล้วทำให้เกิดมูลค่าของสินค้ามากขึ้นนะคะ
ครับจะกลายเป็นลายเอกลักษณ์ใหม่ของขอนแก่นได้ไหมครับแบบนี้ครับ
ใช่ค่ะ ก็หวังว่าจะเป็นลายเอกลักษณ์ใหม่ที่ผ่าน
อืม
AI นะคะ เป็นที่แรกนะคะ
อืม
แล้วก็จะพัฒนาต่อไปต่อยอดนะคะ ให้ลายไม่ซ้ำจาก Generative AI ค่ะ
ครับครับขอขอขอเรียนสัมภาษณ์ชื่อชื่ออาจารย์ครับจากมหาลัยอะไรยังไงครับ
ค่ะ อาจารย์อยู่ที่วิทยาลัยการคอมพิวเตอร์นะคะ มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ รองศาสตราจารย์ ดรวรารัตน์ ส่งแป้นค่ะ
ครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ